สวัสดีค่ะยูโนะนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวสกุชชี่ที่ซื้อมาใหม่ค่ะ เพิ่งกลับมาเมื่อกี้เองค่ะ กลับมาจากสำเพ็งนะคะ อย่างแรกนะคะจะเป็นอะไร medium bun นะ low medium นะ นี่นะ low medium แกะให้ดู นี่แท็ก ซื้อมาร้อยสามสิบบาท เนี่ย slow มาก นี่จับอ่ะนี่นะนี่ มันมีแบบสองตากับตาเดียวนะ ตาเดียวนะ เดี๋ยวคอยดูจากช่องเบลนะ ของเบล น้องเบล เอ็ม ซี แอล แอล นี่นะ slow มาก นี่ไม่ได้แช่ตู้เย็นเลยนะ เพิ่งซื้อมาสดๆใหม่ๆ นี่นะอันแรก อันที่สองนะ ก็จะเป็น Hello Kitty นะ อันนี้ แกะให้ดู ของแท้เหมือนกันนะ นี่แท็ก แท็กชั้นเดียวนะ มี อันนี้มีสีขาวกับสีม่วงนะ ไส้มัน อันนี้ซื้อมาสองอันนะ สองสี slow มาก อันนี้ slow กว่า เดี๋ยวกดให้ดู นี่อ่ะ อ่ะ เฮ้ย ขอโทษค่ะ นี่นะ แล้วก็สีดำนะ เฮ้ย สีน้ำตาล อี slow กว่า นิ่มกว่าด้วย นี่นะ แล้วก็ของแท้หมด แล้วก็ของไม่แท้จะเป็นไอศครีมอันนี้นะ สามอัน นี่ สามอันนี้ แปดสิบบาท นี่นะ สำหรับวันนี้ยูโนะต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ที่คลิปนี้ด้วยนะ ตรงนี้เลย สำหรับใครที่อยากได้ ไอ ดี นะ เดี๋ยวจะใส่ไว้ใต้คลิปนะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ